สวัสดีครับสุชาติสวนพูนเพชรเพชรเป็นล้าน สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับสุชาติเวอร์ชันสองนะครับ วันนี้จะมามาว่าด้วยเรื่องของการซ่อมบำรุง นะครับ ซัมเมอร์ นะครับ ที่ใช้ในการเกษตรของเรานะครับวันนี้มีอาการนะครับ เปิดให้กับคนงานใช้ทีนี้คนงานก็บิดวาล์วนะครับบ่อยๆครั้ง แล้วทำให้ซัมเมอร์มันดันตัวเองร้อนนะครับ ก็ตัดนะครับ overload ก็ตัดไปนะครับ คนงานไม่เข้าใจเนาะ คนงานไม่เข้าใจก็ ปิดวาล์วที่นู่นนะครับ ก็ทำให้ ซัมเมอร์ร้อนแล้วก็ตัดไปนะครับ โดยอายุการใช้งานก็ หลายปีแล้วนะ สามสี่ ปี สี่ปีห้าปีนะครับ ก็เลยน่าจะน่าจะ short turn แล้วแหละ นะครับสรุปแล้วก็คือ short turn ผมก็มาไล่วงจรดูนะครับ ไล่วงจรนะครับใน ในตัวกล่องมันนะครับนี่ฮะเห็นไหมครับ ก็ถ้าใครไล่บ่อยๆก็จะชินนะครับ สาย L มีไฟนะครับวิ่งไปทาง มันเป็นสีดำนะครับไฟสายไฟจะเป็นสีดำนะครับขอให้เช็คว่าเป็นสีดำนะครับ วันนี้จะมา อบอกวิธีการไล่ไฟนะครับถ้าคนไหนรู้แล้วก็ปัดผ่านได้เลยนะครับถ้าคนไหนที่ยังไม่รู้นะครับ ก็เป็นความรู้ขั้นพื้นฐานนะครับของการไล่ซัมเมอร์วงจรไฟว่ามีไฟไหม นะครับ ก็เช็คจากต้นกำลังก่อนว่ามีสองร้อยยี่สิบโวลต์ไหมครับเช็คดูว่าเออถ้ามีก็ไล่มาไล่มาจาก หัวเสานะครับผ่านเบรกเกอร์มา มาไหมไฟมายังเออ ถ้ามาแล้วมาพร้อมที่จะ สตาร์ท ก็ ชักเช็คมาเป็นขั้นตอนนะครับเป็น จากเสามามีข้อต่อมีข้อจุดจ้ำไหมอะไรเงี้ย ถ้าจุดจ้ำขาดก็เออแสดงว่าตรงนั้นขาดไฟไม่มาช็อตกันตรงนั้น สมมติก็ไม่ทำงานเหมือนที่หลานเอาไปเช็คนะครับก็สายไฟขาด ก็สมมติมาเปลี่ยนสามตัวแล้วแต่ว่าตัวนี้นะครับย้อนกลับมาของเรา ตัวนี้ก็เปลี่ยน overload ไปแล้วยี่สิบแอมป์นะครับก็ไม่หายเด้ง ทีนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นกล่องตัวนี้เลยเมื่อก่อนเป็นกล่องนี้นะครับ กล่องนี้สี่สิบห้าไมโครฟารัด ก็เป็น หนึ่งจุดห้า แรง ทีนี้ผมมีกล่อง กล่อง หกสิบห้าไมโครฟารัด ของสองแรงก็เลยเอามาเปลี่ยนดู อุปกรณ์มันใหม่กว่าก็ มันหมุนนะครับมิเตอร์หมุนหมุนรอบหนึ่งหมุนฟึบแล้วก็หยุดหมุนแล้วก็หยุด หมุนแล้วก็หยุดเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดู นะครับว่ามันหมุนยังไงนะครับ ก็เลย น่าจะมอเตอร์ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูว่ามันหมุนยังไง ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันเท่าที่ดูนะครับ ดีใจแล้วมันเปิดเมื่อกี้มันมีมีเสียงก๊อดก๊อดก๊อดของน้ำ แต่มัน หมุนหยุดหมุนหยุดเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับมิเตอร์ อ่ะมาดูนะครับว่า มิเตอร์มันหมุนยังไงนะครับกล่องใหม่แล้วนะครับทางนู้นเดี๋ยวผมสับคัดเอาให้ดู นะครับเดี๋ยวผมจะแผนกลากล้องไปหา มิเตอร์นะครับ ปึ๊บ อ่าหมุนฮะครับเห็นไหมครับ แล้วก็หมุน แล้วก็หยุด อ่าหยุด หมุนหยุด หมุนหยุด หมุนหยุดนะครับนี่ โอ้มัน ก็นะสรุปข้างบนไม่เป็นไรนะครับต้องไป ดูเอาเอาสมมติขึ้นมาดูเอานะครับ ว่ามันเกิดจากอะไร นะครับ หมุนหยุดหมุนหยุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะกลับไปที่ ที่เสมอต่อนะครับ นะลองอีกทีนะจะเป็นไง Turn on อ่ะหมุนสตาร์ทตัวเนี่ยหมุนจืดๆเลยนะก็หยุดแล้วก็หมุนอีกแล้วก็หยุด นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับของมอเตอร์ เอาเราปิดก่อน โอเค อ่ะมาต่อนะครับ ก็หมุนหยุดหมุนหยุดนะครับ ก็เรามีมิเตอร์นะครับนี่มิเตอร์ตัวนี้หามาใช้นะครับหามาใช้ใน ในสวนอันนึงแล้วก็มีคีมอันนึงแล้วก็มีไขควงแล้วก็มีไขควงเช็คไฟนะครับนี่อุปกรณ์ พื้นฐานนะครับมาในสวนซ่อมบำรุงให้เป็นนะครับ ผมพยายามถ่ายโอนให้กับ รุ่นน้องหลานๆนะครับ ก็วิธีเช็คก็คือนี่ครับไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นี่ฮะ ยึกยือยึกยือยือนี่นะฮะเนี่ยคือไฟไฟ เสาสูงนะฮะเสาเสาที่ไปตามบ้านนะนี่เป็นลูกหนอนนี้แล้วก็เป็นประประอย่างเงี้ยขีดบน แล้วก็ขีดประประล่างเนี่ยเป็น V เนี่ย เนี่ยฮะแค่นี้อันนี้ไฟแบตเตอรี่นะจำไว้ง่ายๆเป็นหนอนเนี่ยก็คือไฟการไฟฟ้าเนี่ย บิดมาปุ๊บถ้าจะเช็คที่ก้นสายว่า อันดับแรกถ้าบอกว่าเขาให้ไปดู submerse หรือว่า หรือว่า submerse พังเราก็ต้องไปเช็คที่ต้นกำลังก่อนว่ามันมีไฟมาไหม อาจจะจับ หลวมหรือขาดนะครับไล่มาเรื่อยๆมีจุดต่อไหมในระยะนั้นนะครับ ไล่ให้หมดนะครับไล่ก่อนแล้วค่อยมาดูที่ตัวกล่อง อ่ะกล่องเช็คว่ามีไฟมา L ไหม แอล หนึ่ง เนี่ยครับดูตาม ดูจำวงจรนี้นะครับ บางคนดูแล้วไม่รู้เรื่องนะครับก็เดี๋ยวจะบอกนะครับนี่ นี่ แอล หนึ่ง นะครับมาปุ๊บมาผ่าน terminal ตรงนี้ terminal ก็คือไอ้ขาวๆนี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะตั้งให้ดูนะครับ ก็อาจจะมีประโยชน์นะคลิปนี้แต่ว่าท่านใดที่เป็น เพราะว่ามันมันเกี่ยวข้องในสวนทุเรียนทั้งหมดเลยนะครับ นะครับนี่ฮะ นี่ แอล หนึ่ง นะครับเนี่ยสี ตัวนี้เป็นสีดำนะเป็นสีดำเลยมาเข้านี้เข้าตัวที่ที่ขันสายนะสองอันนี้มาเข้าปุ๊บ มาเข้าสวิตช์ on off นี่เห็นไหมแล้วก็มาตรงนี้กลับมาคืนมาผ่านฟิวไอตัวเด้งเด้งนี่แหละ นี่ฟิวนะครับเขาเรียกฟิว นะครับแล้วก็วิ่งกลับมาแล้วก็วิ่งไป แล้วไปคอยนะครับ ไปคอยที่มอเตอร์เลยนะครับ ไปคอยที่มอเตอร์เลยผมก็เขียนวงจรแล้วนี่ ไปเขียนวงจรแล้วนะครับมันจะมันจะเข้าไปรอที่ขดมดมดลวดขดลวดเลยนะครับ นะครับคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับแต่มีประโยชน์ มาไปคอยไว้นะไปคอย ไปถือขดลวดรอไว้ที่บ้านนะเอาเป็นเป็นเป็นรอที่มอเตอร์อ่ะไปถือขดลวดไว้ที่มอเตอร์อันนึงสายสีดำนะไอ้ดำไอ้ดำมันไปคอยที่บ้านแล้วอ่าถือขดลวดไว้แล้ว นะถือปลายขดลวดไว้แล้วอ้าวเป็น common นะ ทีนี้ ต่อไปก็จะเป็น ที่นี่เป็นสีฟ้านะ อ่าสีฟ้าก็จะเป็น N ไม่มีไฟนะครับ จิ้มไฟแล้วไม่มีไฟจิ้มจิ้มเอาตัวเนี่ยที่ผมถือเนี่ยจิ้มแล้วไม่มีไฟมันวิ่งไปไหน วิ่งไปเข้า terminal ปื๊ดแล้วไปผ่าน on off นะครับไปผ่าน on off นี่ฮะไปผ่านอีกด้านหนึ่งมีไฟก็จะมีไฟติดอยู่ตรงนี้ นะครับครบวงจรตรงนี้ก็จะมีไฟแดงติด เนี่ยก็จะวิ่งกลับมามาที่ไหนนะครับมาที่ capa นะครับ capacitor เห็นไหม หนึ่งขั้วแล้วก็ออกตรงนี้นะครับออกเลยนะออกไปเลย แล้วไปเข้าไปที่ขดลวด อีกอันหนึ่งของไอ้ตัวดำเนี่ย มันจะมีคลิกคลิกคลิกแล้วก็ไปหาไอ้ตัวสีดำเนี่ยรออยู่แล้วนี่ที่ไอ้ดำมันรออยู่ก็จะเป็นสีฟ้านะไอ้สีฟ้าก็ถืออีก อีกขดหนึ่งไว้นะครับ แล้วก็จะมีขดขดต่อไปหาไอ้สีดำนะ เราก็จะเป็น cap นะครับสตาร์ทเพื่อจะเพื่อจะออกตัวให้สตาร์ท นะครับก็ในนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะนี่สีฟ้าเห็นไหม ปื๊ดปื๊ดไปหาสวิตช์นี่ on off แล้วก็ออกจาก on off มาหา capacitor เห็นไหมนี่ เดี๋ยวผมจะไงให้ดู เนี่ยตามวงจรเลยเนี่ยวางวางเหมือนวงจรเห็นไหมนี่ cap cap capa อยู่ตรงนี้ไอ้ cap อยู่ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมสีฟ้าวิ่งเข้ามาปุ๊บออก ออกมาหา terminal นะเรียกว่าตัวจัมไฟเนี่ย เนี่ยตัวจ้ำไฟแล้วก็ออกไปหามอเตอร์นะไปรอขดลวดที่ไอ้ดำมันรออยู่แล้วก็ เราก็ไปจับมือกับไอ้ดำนะไอ้สีฟ้าไปจับมือกับไอ้ดำแต่เป็นขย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 ของขดลวดนะหมุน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 ไปหากัน นะ เสร็จแล้วไอ้สีม่วงเอ้ยมันจะมีอีกอันนึงสีน้ำตาล นี่สีน้ำตาลตรงนี้เนี่ยครับวิ่งไปปุ๊บเข้า terminal ออกไป terminal ก็จะเป็นอีกขดลวดหนึ่งไอ้ตาลก็จะมีขดลวดของมันก็จะไปจับมือ อีกด้านหนึ่งของไอ้ตัวดำนะ ก็ไอ้น้ำตาลบอกว่าเฮ้ย ฉันเป็น run นะหรือ แล้วก็ไอ้ตัวสีฟ้าฉันเป็นสตาร์ทนะเออ เนี่ยก็แค่นี้ครับก็พอเราเสียบไฟปุ๊บ ไอ้ดำก็จะปล่อยปล่อยไฟไปรอที่มอเตอร์ส่วนไอ้สีฟ้าไอ้ฟ้ามันบอกเฮ้ยเดี๋ยวกูสตาร์ทก่อนนะกูสตาร์ทก่อนฟึสเออกูหมุนได้แล้ว เพราะว่ามันต้อง ฉุดสตาร์ทก่อนเอ้ยตาลบอกว่าเฮ้ย เอ้ยไอ้ฟ้าพอแล้วเดี๋ยวกูทำงานต่ออย่างนี้นะครับหลักการมันแค่นี้เอง นะครับถ้าไม่มีไอ้ดำมาไอ้ นั่นไอ้ตาลกับไอ้ฟ้าก็ทำงานไม่ได้นะครับนี่ง่ายๆหลักการมันแค่นี้ครับ แต่ไปดูว่าไอ้ไอ้ capa นี่มันมีไฟไหมหรือมันเสื่อมสภาพไปแล้วนะครับหรือว่าสวิตช์ on off ตัวนี้มันเสียหรือมันดีนะครับดูดูจุดจ้ำไฟนะครับมันเชื่อมต่อดีไหมบางทีมันหลวมมันก็ละลาย นะครับส่วน เอ่อ overload ตัวนี้ไอ้ตัว overload นี้มันทำงานถ้ามันตัดเราเช็คตรงนี้ ถ้าเช็คปกตินะมันจะหมุนอันนี้มานี่ เนี่ยตัวปี๊ดนี่คือเรียกปี๊ดปี๊ดเนี่ยเช็คว่าทั้งสองขาเนี่ยมันมันร้องไหมถ้ามันไม่ร้องแสดงว่ามันขาดแล้วถ้ามัน ในสถานะที่มันกด ถ้ามันไม่ร้องปี๊ดปี๊ดแสดงว่ามันขาดแล้ว อ่ะ สุชาติสวนบุญเพชรก็ขอตัวลาไปก่อนแค่นี้นะครับกับวงจรไฟ กับวงจรไฟซัมเมอร์นะครับของตัวยี่ห้อนี้นะครับ เรียวเทคนะครับของผมก็น่าจะได้เปลี่ยนตัวนะครับน่าจะเป็นการ short turn นะครับหมุนหยุดหมุนหยุดอย่างนี้นะครับอ้าว สุชาติสวนบุญเพชรก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้ามีประโยชน์ก็ติดตามถ้าไม่มีประโยชน์ก็เอาไว้เฉยๆนะครับ ถ้ามีประโยชน์มากๆก็แชร์นะครับ ขอตัวก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ